โอ้โหพี่น้องครับผมมหาสงกรานต์ประเทศไทยนะครับบ่มีไผ สีมาเข้มได้พี่น้องนะครับฟ้า กลางค่ำกลางคืนก็ยังบ่ยอมกลับบ้านพี่น้องพูด เวทีนะครับผมแน่น นี่ครับมหาสงกรานต์นะครับผม โอ้โหนะครับ สุดยอดสุดยอด นี่ครับผมนักเวทีนะครับเนี่ยมหาสงกรานต์ โอ้โหครับโอ้ยพี่น้องเลย สุดยอด โอ้โหนะครับสุดยอดครับ โอ้นะครับ กลางค่ำกลางคืนคนก็ยังเยอะนะครับผม สุดยอดครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับ สมซื่อระดับโลกนะครับผมสงกรานต์ประเทศไทยนะครับ เสียงเพลงดังนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งร้านนี้ครับผม โอ้นะครับผมสุดยอดสุดยอด ฝั่งนี้คนก็ยังแน่นนะครับ สมซื่อพี่น้องเอ๋ยครับประเทศไทยนะครับ จัดหนักจัดเต็มดี พี่น้องเอ๋ยนะครับสุดยอด นี่ครับผมนะครับบรรยากาศนะครับผมล่าสุด โหเข้าไปมีเปียกครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ เข้าไปมีเปียกแน่นอน นี่ครับผมเวที โอ้นะครับสุดยอดสุดยอด มหาสงกรานต์นะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับผมล่าสุดเนาะประมาณนี้นะครับ พรุ่งนี้จัดเต็มกันอีกวันนะครับผม พี่น้องครับบรรยากาศนะครับ สุดยอดนะครับผม โอ้โหนะครับสุดยอดครับ บรรยากาศนะครับผมพี่น้องเลยนะครับสุดยอด โอ้นะครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป นป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินสายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยกซ้ายย้ายขวาเลินคลายคนพันคลอขวัญคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป สิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินกายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึง
สนามหลวง
วันหยุดหยุดการหยุดงาน
Get it up for your system right now วันนี้ใครมากับเพื่อนพร้อมเพเยือนขอดูมือหน่อย
ชื่นฉลองวัน
ชูมือ Push your hand.
เอ๋ยมะเขือแม่มันเต้นเธอน้อง
มากับเพื่อนและพร้อมเพเยือนมาเดินลุกขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเอาให้มันเดือดอ่ะไม่มีตกเดือดที่นี่ไม่มีเดือดลุกขึ้นลุกขึ้น If you stand in line ลุกขึ้นลุกขึ้น Get up get up We go one two one two three go.
พี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญ
Take your heart.
สะเทินพอถอยชีวิตชี
Number five. Take your high. Right there, nine. Get up.
จะร้องรำเต้นประสานเราเล่นสงกรานต์
พร้อมจะไปด้วยกันหรือเปล่าชูมือขึ้นมาไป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 
รักอยู่เคียงไกลกันและสายสวง เสียวงามแท้ไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียว